ร้าน Robux นั้นก็หมดร้านนี้ก็หมดดาบลูก็ไม่มีใช้เพชรใน All Star ก็ไม่มีให้สุ่มทำยังไงดีครับ
งั้นผมขอแนะนำร้าน Maru Shop นะครับผมนะร้านเติม Robux ในสี่ระบบถูกนะครับผมนะแล้วก็มีบริการกด game pass ใน Blox Fruits แล้วก็กดรับกดผลถาวรด้วยนะครับผมนะแล้วก็ยังมีรับกดเกมใน All Star Tower Defense rate แปดด้วยนะครับผมนะอ่าถ้าเกิดสนใจใช้แล้วก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับร้าน Maru Shop นะครับผมหากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์ม Roblox นะครับผมมีร้านแนะนำนะครับผมก็คือร้าน Edit เหมย Shop นั่นเองครับผมนะอ่าร้านรับฟาร์ม Roblox หลากหลาย map ว่าจะเป็น map Blox Fruits Mad City โบคุโนะคิงพีและรับกด game pass map Blox Fruits และยังมีเอ่อกดเพจ map All Star อีกด้วยนะครับเพียงแค่เข้าไปที่ Facebook แล้ว search คำว่า Edit เหมยคุณจะเจอและโลโก้สีเหลืองอยู่ที่หน้าแรกของ feed นะครับนะจากนั้นกดที่ปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลยนะครับและทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วยผมนะในตอนเย็นของทุกๆวันเนี่ยก็จะมีผลปีศาจ map One Piece Legendary มาวางขายหน้าเพจอีกด้วยนะครับนะอ่ะก็ผมบอกเลยว่าร้านนี้แม่งโคตรคุ้มโคตรคุ้มเลยเว้ยท่านผู้ชมอ่ะใครอยากสนใจอยากฟาร์ม map ไหนเนี่ยร้านนี้มีครบเครื่องเลยครับผมนะสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมกำลังตามหาร้านกดผลปีศาจถาวรอยู่ใช่หรือไม่แล้วก็รับกด game pass ใน map All Star Tower Defense ถูกๆใช่หรือไม่งั้นผมขอแนะนำร้านวินเทล่าช็อปนะครับผมอ่ะก็เป็นร้านที่รับกดเพจ All Star Tower Defense rate แปดนะครับแล้วก็มีบริการรับกดผลปีศาจถาวร map Blox Fruits rate แปดถึง rate เก้าแล้วก็บริการรับกด game pass ถาวร map Blox Fruits rate แปดถึงเก้าด้วยนะครับใครสนใช้บริการเนี่ยร้านวินเทล่าช็อปนะครับอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมถ้าคุณกำลังหาร้านรับฟาร์มอยู่แล้วก็งั้นผมแนะนำร้าน Hard King Shop นะครับผมนะเป็นร้านที่มีบริการรับทำผลตื่น Blox Fruits นะครับแล้วก็บริการ เอฟ เค เพชร All Star ด้วยครับผมนะในห้องการเวลาอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มีบริการขาย Blox Fruits แล้วก็ All Star Tower Defense อีกด้วยนะครับนะใครสนใจใช้บริการก็เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนะครับผมอ่ากำลังหาร้านเติม Robux อยู่เลยงั้นผมขอแนะนำร้านฟันบอกนะครับผมนะเป็นร้านเติม Robux rate สี่ถึง rate แปดนะครับนะแล้วก็ยังมีรับกด game pass map ต่างๆด้วยว่าจะเป็น Blox Fruits และ All Star ครับนะมีทั้งกดเพชร All Star แล้วก็รับกดของปีศาจถาวรใน Blox Fruits แล้วก็ game pass ต่างๆกับ Blox Fruits ด้วยนะครับใครสนใจใช้บริการเนี่ยผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม
ออนไอ้นุ๊ก
ไหนอยากแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่าเรามีร้านแนะนำนะร้านคิวช็อปเอ็กซ์นะครับผมนะร้านรับกดผลปีศาจถาวรรับกด game pass แบบ All Star Tower Defense เป็นเพชรนะครับนะแล้วก็รับกด game pass แบบ Blox Fruits ด้วยครับนะแล้วก็ถึงยังมีรับฟาร์มด้วยนะครับผมนะก็ใครสนใจใช้บริการก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมโอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะอ่ะก็วันนี้นะครับคุณอยู่ผม Shiro Kung นะครับผมนะอ่ะก็วันนี้เรากลับมาอยู่กับท่านอาจารย์กิตทัศน์กันอีกแล้วครับผมนะอ่าสวัสดีท่านกิตทัศน์ด้วยครับนะไม่ได้ฮะไม่ได้เจอท่านกิตทัศน์นานเลยครับผมนะเนื่องจากว่าท่านกิตทัศน์แกไม่ค่อยว่างครับผมนะมีปัญหาติดธุระเรื่อง clan มากเลยครับผมนะช่วงนี้ก็ clan King of Duo ก็เริ่มที่จะยิ่งใหญ่ขึ้นแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามากันด้วยนะครับนะอ่าก็เล่นเอาซะดูแลกันไม่ทันเลยครับผมนะอ่าก็วันนี้เรามาอยู่กับน้องพีกับน้อง จี ที อาร์ ด้วยครับผมนะสวัสดีทั้งคู่ด้วยนะครับผมโอเค ก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนคอมโบผลโมจินะครับผมนะในรูปแบบใหม่นะเออหลังจาก part ที่แล้วนะครับนะก็เคยทำไปแล้วนะสำหรับเอ่อคอมโบผลโมจินะแต่ว่านานแล้วนะครับผมนะอ่ะก็เห็นมีคนอยากให้ทำมาอีกก็จัดให้ครับผมนะวันนี้มาในแบบรูปแบบใหม่เลยครับผมนะวันนี้ผมจะใช้ทั้งเอ่อผลโมจิแล้วก็ Soul Cane นะครับท่านผู้ชมครับนะคอมโบ Soul Cane ด้วยนะครับอันนี้เป็น stat ที่ผมใช้นะครับก็อัพตามนี้เลยสายผลนะครับส่วนกิทัศน์เนี่ยจะใช้เป็นชูซุยกับเอ่อโมจิครับผมนะส่วนผมจะเป็นเอ่อ Soul Cane นะครับผมนะอ่าสลับกันไปนะครับท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวเราไปดู combo แรกกันได้เลยนะครับผมอ่านี่ combo นี้ต้องใช้ที่พื้นนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดใช้ที่พื้นมันจะง่ายมากเลยท่านผู้ชมแล้วก็แรงด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูปึ๊บแบบนี้ อุ้ย ดึงไม่โดนฮะถ้าเกิดดึงโดนมันสามารถ skill Z แถบนี้ได้ท่านผู้ชมอ่ะสมมติอ่ะดึงโดนแล้วกันนะครับนะนี่คือถ้าเกิดดึงโดนเมื่อกี้น่าจะ เลือดประมาณแดงอ่ะผมว่าแดงเลยถ้าเกิดดึงโดนนะครับเออประมาณสองร้อยได้เนาะนะครับก็ตามนี้เลยท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าต่อยสองทีด้วยเมื่อกี้นะอันนี้เมื่อกี้ต่อยสองทีนะท่านผู้ชมอ่าอันนี้คือยี่สิบล้านเท่ากันนะครับนะก็เลย อย่างที่เห็นนะครับนะมันเป็นผลที่ แรงมากตรงๆอันนี้คือ mastery ผมยังไม่ตันเนี่ยนะถ้า mastery ตันอาจอาจจะ เดี้ยงเลยก็ได้นะครับนะแต่อันนี้ mastery ผมแค่สามร้อยห้าสิบเก้าเองมันก็เลย ออกมาตามนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู combo ท่านกิจทัศน์กันได้เลยนะครับผม เฮ้ยโอ้โห โอ้โห อันนี้เป็น combo one shot เลยนะครับท่านผู้ชม นะครับผม ทำไปเล่นไปก็โอ้โห น่ากลัวนะถ้าเกิด skill Z ใครที่แบบโดนแบบแม่นๆเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์ตายได้เลยท่านผู้ชมนะครับนะอ่ะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับท่านผู้ชมนะคนนี้นี่คิด combo แต่ละทีนี่ epic เหลือเกินนะครับนะถ้าถามว่าติดตามกิจทัศน์ได้ทางไหนบ้างก็เดี๋ยวผมจะให้ ชื่อ Discord ท่านกิจทัศน์ไปแล้วกันเนาะนะครับผมนะไปติดตามเขาได้นะครับท่านผู้ชม อ่ะก็ add Discord ท่านกิจทัศน์ไปได้นะครับท่านผู้ชมครับนะอ่าเดี๋ยวผมจะให้ชื่อไว้นะครับผมนะอ่าก็บางทีท่านกิจทัศน์เขาอาจจะรับไม่ทันก็เป็นได้ผมนะเนื่องจากว่า หลังจากนี้อาจจะ add มาเยอะเกินก็ได้เนาะท่านผู้ชมใครจะไปรู้นะครับนะเออก็พยายาม add มาแล้วก็ทักไปคุยได้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างบางทีกิจทัศน์อาจจะไม่ตอบก็ต้องเข้าใจว่าเขาไม่ได้ว่างเยอะขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราไปดู combo ต่อไปจาก Soul Cane ได้เลยนะครับผม Soul Cane ผมแนะนำให้เล่นที่พื้นนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันเล่นที่พื้นง่าย อึ๊บแบบนี้โอเคเพราะว่า Soul Cane มัน มันต่อ combo ไม่ได้เหมือนชิซุยกับจิตเต้ครับผมนะอ่ะก็เลยมีคร่าวๆตามนี้ท่านผู้ชมนะครับนะ ก็ถามว่ามันแรงไหมมันแรงนะครับนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ one shot เหมือนพวกเอ่อชิซุยครับผมนะเพราะชิซุยมันจะ one shot ได้เยอะกว่านะครับนะก็ คลิปไอสอน combo ผลโมจิไอตั้งแต่ หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมลงไว้ก็สามารถไปดูได้นะอันนั้นคือเน้น one shot แบบของแท้เลยครับผมนะอันนี้ Soul Cane อาจจะยัง one shot ไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะอ่าก็เดี๋ยวเราไปดู combo หนึ่งจากท่านกิจทัศน์กันเลยนะครับผม เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย เออ ไอไอจังหวะที่ superhuman เสร็จแล้วแล้วมันมี skill อะไรต่อไหม ลองง้างให้ดูง้างให้ดู อ๋อ ไม่มี โอเค โอเค ก็มีประมาณนี้ผมท่านผู้ชมนะครับนะ ก็คือไอจังหวะเมื่อกี้เนี่ย เราจะใช้ไอ้นี้ก็ได้นะครับนะ เราจะใช้ เอ่อ Conqueror Gun แล้วก็ค่อยดึงลงมาก็ได้นะครับนะ แต่ว่าท่านกิตทัศน์แก แกไม่ไม่ไม่ได้ทำไว้นะครับนะ โอ้น้องพีจะตายเว้ย <laughs> ถ้าทำจริงๆก็น่าจะตายนะครับนะแพทโมจิได้อยู่โอเคนะครับผมนะอ่ะก็มีประมาณนี้ผมนะ ก็ท่านผู้ชมครับนะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับคอมโบผลโมจินะครับนะ ก็เป็นผลที่ ถ้าถามว่าแรงไหมผมบอกเลยว่าผลโมจิเนี่ย แรงไม่แพ้ไม่แพ้มังกรไม่แพ้ผลซันเลยนะครับ เป็นผลที่เกรียนมากท่านผู้ชมเอาจริงๆนะ เป็นผลที่เกรียนแล้วก็ช่วยเพื่อนได้ดีด้วยนะครับ จริงๆนะฮะ ก็เป็นคือน่ากลัวนะผมสำหรับเออสำหรับคนที่เปิดปิดฮาคิไม่เป็นอ่ะน่ากลัวมากผลโมจินะครับนะก็ใครเจอก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับผลโมจินะแล้วก็เล่นได้ดีด้วยแต่ว่าเราต้องฝึกอาศัยความแม่นของเราด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ผมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอท่านกิตทัศน์ให้ดูสักรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับนะอ่าโอเค
And how careless we could be. And how careless we could be.
Too late now to remember you and me. How careless we could be.
โอ้โหเขินเลยกูนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับ <laughs> คือผลโมจิเนี่ย ใครถ้าเกิดเจอเองเนี่ยเห็นไหมนะครับ ใครพลาดก่อนก็เรียบร้อยเลยนะครับ โดยเฉพาะ skill ล็อกเนี่ยเห็นไหมเป็นอะไรที่แบบโอ้โหคือสุดแล้วอะนะครับ ผลโมจินะครับผมนะเจอกันเองก็ห้ามพลาดเลยนะครับนะคือประมาทไม่ได้นะครับนะเจอโมจิกันเองนะคือประมาทไม่ได้เลยผมบอกให้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับนะที่เข้ามารับชมนะครับผมนะก็สำหรับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับผมโอเคท่านกิตทัศน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนด้วยนะอ่าผมขอเอ่อสวัสดีแทนท่านกิตทัศน์ด้วยผมนะอ่าบ๊ายบายครับผมนะบ๊ายบายครับอ่าบ๊ายบายนะจ๊ะไปเลย